ก็สวัสดีครับผม อยู่กับผมคุโรโกะนะครับ พวกคุณอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่เล่นเกม ไอ้ทำไอ้จำลองการตกแต่งบ้านหัวโคยนั่นน่ะ ก็คือผมเลิกเล่นละ ผมอ่านภาษาเกมออกผมผมช่างแม่งมาละผมไม่สนละ เราเล่นเกม เกมเหี้ยอะไรวะ ช่างแม่ง วันนี้ ผมรู้เล่นเกมอะไร เห็นมันดูน่าเล่นดี เดี๋ยวเรามาลองก่อนว่ามันคืออะไร อันนี้มีเลือกกระถางกับนก กระถางสิ ว่าเราได้ปลูกเออหรือไปนั่นมันคืออะไรวะ รดน้ำอ่ะรดน้ำ รักโลกรักโลกรักโลก หืม รูเทนนิ่งกับ กล่องเหรอนั่นคือกล่องหรืออะไรวะ ช่างแม่ง อืมเหี้ยกล่องจริงด้วย <laughs> มีกรรไกรกับอันนั้น เอ่อที่ทาสี ที่ทาสีนี่คืออะไรวะ What เอ้ยหมีด้วยว่าลูกหมีเข้าแหม เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมันเดินได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเดินได้เหรอ ถามจริง นั่นแหละมีหัวใจพังกับหัวใจ หัวใจพังสิ ไม่งั้นเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหมีใจเย็นหมีใจเย็น วัด น้ำหอ What อ่ะเราลองนกบ้าง อ้าวมึงก็กิน เฮ้ย ให้เลือกไข่ด้วยเลือกไข่ฟองใหญ่ เฮ้ยมันโอ้ โอ้โหใหญ่มาก เทวดากับนรกอะเฮ้ยลงเทวดาตรงนี้ <coughs> ไอ้อย่างเนี่ย มีเปิดปิดด้วยเหรอ หืม อะไรวะ คำถาม อ่า เรื่องนี้บ้าง เฮ้ยนี่ต้นไม้กินคนนี่ เฮ้ยมีส มีปีเตอร์ด้วยเอาปีเตอร์ นี่ไงสไปเดอร์แมน ถ้าผมต้องเรียกว่าปีเตอร์ปีเตอร์ที่แปลว่าแมลงสาบแต่ความจริงผมเรียกปีเตอร์ก็คือ คนที่คนที่ทำหนังเป็นสไปเดอร์แมนเนี่ยรับบทอะไรปีตรงปีเตอร์ที่อะไรน่ะ อันเนี้ยลูกอม ผักเอาผักดิคืออะไรวะ ฮะ มีเขียนลบอ่ะลบ What เฮ้ยมีเค้กวันเกิดกับจรวดเอ้ยเอาเค้กวันเกิดดิ มันคืออะไรวะ อ่ะนก นี่อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยผมกดเร่งรัวๆได้ด้วย อ่ะนี่ดิเอาขึ้น อือหือ ฮะ อันนี้คืออะไรช้าง What ช้างกูบินได้ เอาสองขึ้นอ่ะ อะไรวะ มันคืออะไรวะกูไม่เข้าใจอ่ะอ่ะรดน้ำต้นไม้ อ่าฮะ ลูกเทนลูกบอลริง อ่ะ สร้างคนทำแต่เฮ้ยมียิ้มเลยอ่ะยิ้มแล้วกัน <laughs> สมองเฮ้ยเอาดีดิเฮ้ยเท่ดีว่ะ แอปเปิลกับฟักทองแอปเปิลดิ อืมแอปเปิลเขียวซะด้วยอ่ะ โอ้โหมายากล แล้วก็ให้ถั่วกลับมาเหมือน เดิม นี่ นี่ไม่น่าใช่สามารถกูเล่นในอาแมงวัน ฮะ What ไหนลองอึดิ มึงน่าสุดยอดจริงๆ ก็เข้าใจเออ อ้าวแล้วมึงก็ถิด ขนมปัง <laughs> ไอ้อย่างเนี่ย อ้าวแล้วก็กลับมาไม่ทัวร์ที่เดิม สภาพความเข้าใจของผมก็คือไม่มีเหี้ยอะไรเลย อ่าสามารถกดเลขได้นะจะไม่ผิด อ่าวัด เฮ้ย เฮ้ยโอ้มี เอส เอ็ก ด้วยเหรอ อ๋อร้อยเกตตรงนี้ด้วย ให้ทำไงวะ อ๋อนี่ไงเฮ้ยไม่ค้างเลย อ่าอันนี้ กล่อง กรรไกร น้ำ หึเดี๋ยวนะค้างแล้ววะ เอาไปกดตอนไหนยังไม่ทันกดเลย เอา ไหนทำต่อดีเฮ้ย เอาค้างเอาเฮ้ยค้างเนี่ยเอาเฮ้ยค้างเลยเหรอ เฮ้ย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  อ้าววัด ยังไม่ได้กดเลยนะ อ่าอ่าได้ละ โอ้โห เฮ้ยมันเชี่ยแล้วนะ อ้าว what the fuck เฮ้ยยังไม่ทันกดเลย อือฮึ กดข้างตรงนี้ Spider-Man ผลักเหมือนเดิม อันนี้เราเขียนบ้าง นะ อะไรวะ งานต้นไม้ เอาเป็นกล่อง เอาเป็นกรรไกร เอาเป็นลมหายใจ แล้วก็จบเลย อ่ารดน้ำต้นไม้เหมือนเดิม เอาเป็นกล่อง เขียนบ้าง รังผึ้ง นี่คืออะไร โอ้ อ้าว อ้าวผึ้งกูเล่นน้ำเลย อ้าว คนดีมากเลย มันช่างสุดยอดเหลือเกิน มาครั้งสุดท้ายแล้วมา เอานี้ กูยังไม่ทันกดเลย อืม ลองตีมันดิ นี่คืออะไรวะ แสดงเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยมีไฮไลท์ด้วย อ้าวแล้วก็กลับไปเป็นทัวร์ เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะแป๊บนึงนะ ไม่จะทำนะ เอาอันนี้ แมลงวัน ตบ แสดงละคร ลองกด dislike ดิ แล้วก็กลับมาเป็นถั่ว เอานกมั่งเอาไข่ฟองใหญ่ มีนรกด้วย ไอศครีม อ้าววัด เอาเฮ้ยเดี๋ยวนะ อ้าวแล้วกดอะไรเนี่ย เอาช้างตืบดิ อ้าวตืบจริงด้วย พอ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  เกมนี้ มันชักจะ กลัวอะไรไม่รู้อะ ผมพูดจริงนะ งั้นก็จบกันไปแล้วกับคลิปนี้นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะ บ๊ายบาย